ราฟ รังนิกเฮดโค้ชชาวเยอรมันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนเสริมทัพเพื่ออนาคตโดยการเล็งสี่ดาวรุ่งของทีมในศึกบุนเดสลีกา รังนิกจับตามองสี่ดาวรุ่งแห่งวงการฟุตบอลเยอรมันเอาไว้และเชื่อว่าจะกลายเป็นอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ นอกจากโฟเรนเวียสมิดฟิลด์ตัวรุกของเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ยังมีลูก้าเนนส์เอลิกมาเทลและอาเมลเบลลาคัชชัฟ ก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวให้ความสนใจเวียสมาแล้วแต่หลังจากมิดฟิลด์วัย สิบแปด ปียิงไป แปด ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์จาก ยี่สิบเอ็ด เกมในฤดูกาลนี้ เลเวอร์คูเซ่นก็ตั้งราคาไว้ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ ส่วนเน็ตแบ็กซ้ายวัย สิบแปด ปีของเมอร์เชนกราดบัก ปัจจุบันติดทีมชาติเยอรมันชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีเช่นเดียวกับมาเซลเซนเตอร์แบ็กสังกัดเอเบเรซิกที่สามารถเล่นกองกลางได้ซีซั่นนี้ปล่อยให้กับออสเตรียเวียนนายืมใช้งานขณะที่เบลล่าคอชชัฟเซนเตอร์วัย ยี่สิบ ปีของโบคุมที่มีบทบาทสำคัญพาทีมเลื่อนชั้นซีซั่นก่อนและมีข่าวได้รับความสนใจจากเชลซีมาแล้ว รังนิกยืนยันมาซิยาวขอขึ้นบัญชีย้ายหนีแมนยูตลาดมกราคมนี้ อองโตนี่มาซิยาวแสดงความประสงค์ต่อราฟ รังนิกรักษาการผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้จากการรายงานของ บี บี ซี มาซิยาวย้ายจากโมนาโกมาร่วมทัพโอลด์แทรฟฟอร์ดตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ด้วยค่าตัว สามสิบหก ล้านปอนด์โดยเจ้าตัวกลายเป็นแข้งวัยทีนที่มีมูลค่ามากที่สุดในเวลานั้นก่อนที่เขาจะกลายเป็นเพียงแข้งเติมเต็มของปีศาจแดงเมื่อทีมมีตัวเลือกอย่างคริสเตียโนโรนัลโด เอดิสัน คาวานี่ เจดอนซานโชและมาคารัสฟอร์ดซึ่งเจ้าตัวยังไม่ได้ลงสนามให้กับทีมเมื่อรังนิกเข้ามารับตำแหน่ง เขาอธิบายกับผมว่าอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเป็นระยะเวลา เจ็ด ปีแล้วซึ่งเขาก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงถึงเวลาที่จะต้องย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่น ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้ผมเข้าใจเขาแต่ในอีกทางเรากำลังเผชิญช่วงเวลาที่สำคัญภายใต้สถานการณ์โควิดและมีสามรายการที่ต้องลงเล่นและเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จนถึงตอนนี้เรายังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆจากสโมสรอื่น ซึ่งนั่นหมายความว่ามาซิยาวจะคงอยู่กับเราต่อไป ก่อนหน้านี้ฟิลิเป้เลมโบลิยีเอเย่นของดาวยิงวัย ยี่สิบหก ก็เผยว่าท่าทีลูกค้าของเขาต้องการย้ายออกจากทีมในตลาดเดือนมกรานี้และจะเข้าร่วมวงหารือถกอนาคตกับเรดเดวิลในอนาคตอันใกล้ ราฟ รังนิกกุนซือกัปตันทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุ ส่วนตัวแล้วต้องการให้อองโตนี่มาซิยาวอยู่กับทีมต่อ เพราะตอนนี้การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงอันตราย จนทำให้ทีมควรจะต้องมีตัวเลือกไว้ใช้งานในระดับที่เหมาะสม พร้อมบอกว่ายังไม่มีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนอเพื่อขอดึงมาซิยาวไปร่วมทัพด้วย ราฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดสโมสรแกร่งแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่า ตนต้องการให้อองโตนี่มาซิยาวหัวหอกชาวฝรั่งเศสอยู่กับทีมต่อไป หลังจากเคยทำ ยี่สิบสาม ประตูจากการเล่น สี่สิบแปด นัดในทุกรายการ เมื่อซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ มาซิยาวก็ฟอร์มตกลงอย่างมาก จนฤดูกาลก่อนทำได้เพียง เจ็ด ประตู จากการลงสนามทุกรายการ สามสิบหก นัด ส่งผลให้เขาไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของทีมอีกต่อไป และหลายวันก่อนเอเย่นของเจ้าตัวก็ออกมาบอกเองว่า แข้งวัย ยี่สิบหก ปีต้องการย้ายทีมแล้ว กุนซือชาวเยอรมันเปิดเผยว่า ผมได้คุยกับเขาเยอะมากเมื่อวันพุธที่ผ่านมา เขาอธิบายกับผมว่าเขาอยู่กับแมนยูไนเต็ดมาเป็นระยะเวลา เจ็ด ปีแล้ว และเขาก็รู้สึกว่านี่เป็นเวลาที่เหมาะสมว่าจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงบ้าง เขาคิดว่ามันเป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่น ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจได้ ผมจะคล้อยตามความคิดเขาก็ได้ แต่อีกมุมหนึ่งคือการเข้าใจถึงสถานการณ์ของสโมสรมันก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆเช่นกัน ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่ต้องรับมือกับเชื้อโควิด เรามีรายการที่ต้องให้ลงเล่น สาม รายการ ซึ่งเราก็ตั้งความคาดหวังกับการเล่นรายการเหล่านั้นเอาไว้สูงมากๆ และอยากประสบความสำเร็จให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมบอกกับเขาว่าตราบใดที่ยังไม่มีทีมไหนให้ความสนใจในตัวเขา มันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปทั้งนั้น มันไม่ควรจะมองถึงแค่ผลประโยชน์ของตัวนักเตะเพียงคนเดียว มันก็ต้องคิดถึงผลประโยชน์ของสโมสรด้วย เท่าที่ผมรู้ในตอนนี้ มันยังไม่มีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนอขอดึงเข้าไปร่วมทีมเลย และตราบใดที่มันยังเป็นเช่นนั้น เขาก็จะต้องอยู่กับทีมต่อไป เสริมรากฐานให้แน่น สาม เซนเตอร์แบ็กที่แมนยูควรซื้อในปี สองพันยี่สิบสอง แม้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ผู้เล่นระดับแชมป์โลกอย่างลาเฟวารานเข้ามาช่วยแนวรับของทีม แต่คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร หากสโมสรจะเซ็นนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกคนในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เหตุผลสำคัญก็คือปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทำให้เขาไม่สามารถเป็นตัวหลักในเกมรับของทีมได้ ขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีม สามวันดีก็สี่วันไข้ นับตั้งแต่ช่วยให้อังกฤษทะลุเข้าสู่รอบชิงยูโร สองพันยี่สิบ ส่วนเอริกบายี่ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เรื่องสภาพความฟิต และวิกตอร์ดินเดเลิฟก็ยังต้องเช็คเรื่องสภาพร่างกาย สำหรับกรณีของฟิลโจนมีความเป็นไปได้สูงที่จะโบกมือลาโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้านอาเซล ทวนเซเบ้ก็น่าจะไปเช่นกัน หลังซีซั่นนี้ถูกส่งลงไปเล่นแบบยืมตัวกับแอสตันวิลล่า ดังนั้นหากแมนยูต้องการที่จะพัฒนาเกมรับ พวกเขาจำเป็นจะต้องกระโดดเข้าร่วมวง ล่าผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กให้ได้ในปีหน้า โดยคาดว่าทั้งสามรายน่าจะเป็นเป้าหมายที่ปีศาจแดงต้องการตัวอย่างมาก หนึ่ง อันโตนิโอ เรเดเกอร์ ถ้าหากการเจรจาการขยายสัญญาระหว่างเรเดเกอร์กับเชลซีไม่ประสบความสำเร็จ งานนี้แมนยูและทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอเพื่อยั่วใจดาวเตะทีมชาติเยอรมันทันที แนวรับเจ้าของแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลล่าสุด เป็นนักเตะที่อุดมไปด้วยความรวดเร็ว คล่องบอลเหนียวแน่น แถมยังลากพาบอลเข้าไปช่วยเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เรเดเกอร์อายุ ยี่สิบแปด ปีเท่ากับวาราน แต่ผ่านประสบการณ์เกมลูกหนังระดับสูงอย่างโชกโชน ซึ่งแน่นอนว่าแมนยูจ้องตาเป็นมันที่จะฉกนักเตะรายนี้มาเสริมทัพ หากเขากับสิงห์บลูตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ไม่สำเร็จ อดีตกองหลังโรม่ายังได้รับความสนใจจากแปแชร์และเรอัลมาดริดรวมถึงในลีกอื่นด้วย ฉะนั้นหากเรเดเกอร์พร้อมลาเชลซี งานนี้แมนยูต้องรีบเดินหน้าเจรจากับนักเตะและทีมงานของเขาทันที สอง เป่าตอเรส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงได้เห็นศักยภาพของปะการังชาวสเปนิชเป็นอย่างดี หลังจากที่ได้ปะทะกับตอเรสมาแล้ว สาม ครั้ง ตั้งแต่นัดชิงยูโรปาลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา และแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบสี่ ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทัพเรือดำน้ำเหลือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยทีมประสบความสำเร็จในการคว้าถ้วยใบเล็กยุโรปเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ตอเรสเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายและมีรูปร่างสูงใหญ่ โดยมีทักษะในเรื่องของการครองบอลได้ดี มีความคล่องแคล่วว่องไว ซึ่งน่าจะทำให้แมนยูมีความสมดุลในเกมรับ หากได้เข้ามาร่วมทัพ ปีศาจแดงอาจจะใช้ไบยี่ที่เคยเล่นให้กับบียาร์เรอัลเป็นส่วนหนึ่งในการเจรจากับเยลโล่ซับมารีน เพื่อโน้มน้าวให้พวกเขายอมปล่อยแนวรับทีมชาติสเปนมาอยู่ในถิ่น Theatre of Dreams สาม ชูลส์กุนเด้ ถ้าหากทีมของราฟ รังนิกล้มเหลวในการดึงเลเนเกอร์หรือตอเรสมาเสริมแกร่ง พวกเขาอาจจะเบนเข็มไปที่ชูลส์กุนเด้แนวรับฟอร์มแรงจากเซบีย่า ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กฟอร์มแรงของลีกยุโรป ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสเต็มไปด้วยความรวดเร็ว คุมเกมได้ดี และหลากหลายในการเล่น โดยกุนเด้น่าจะเป็นคู่หูเกมรับที่ perfect กับวาราน หากได้ตัวมาเล่นกับผีแดง แม้อันดับในตารางของลาลิก้า เซบีย่าจะอยู่เหนือกว่าแอตเลติโกมาดริดและบาร์เซโลนา เป็นรองเรอัลมาดริดจ่าฝูง แต่การที่พวกเขาร่วงตกรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนมันทำให้กุนเด้ผิดหวังอย่างมาก กุนเด้มีโอกาสได้ลิ้มรสชาติความสำเร็จกับฝรั่งเศสในการคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีก ด้วยเหตุนี้เขาจึงเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นที่อยากได้แชมป์ระดับเมเจอร์ในระดับสโมสร อย่างไรก็ตามแมนยูต้องเจองานหนัก เพราะเชลซีก็หมายตากุนเด้ไว้เช่นกัน โดยเชลซีซึ่งเคยปฏิเสธจ่ายค่าฉีกสัญญานักเตะ หกสิบแปด ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และพร้อมจะคว้าแข้งเลือดเฟรนช์วัย ยี่สิบสาม ปีเช่นกัน ในทุกช่วงเวลา มันเป็นเรื่องดีที่ทั้งทีมกลับมาซ้อมกันอย่างถูกต้อง และแน่นอนว่าการได้เห็นทุกคนล้วนปลอดภัยดี ย่อมเป็นเรื่องที่ดี ทุกคนกลับมา ทุกคนลงซ้อม ทุกคนสบายดี แอดมินมีกลุ่มมาแนะนำสำหรับคอบอลตัวจริง แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี ภายในกลุ่มมีบทวิเคราะห์ฟุตบอลให้ตลอดทั้งวัน และกิจกรรมแจกของรางวัลจัดหนักจัดเต็ม สมัครวันนี้มีโบนัสแถมให้ฟรีอีกต่างหาก แอดไปเลย แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง ด้วยนะครับ รับโบนัสเพิ่มทันที